ซึ่งล่าสุดค่ะมีการออกมาเปิดใจแล้ว
ในรายการที่
ห้องเชือด
ใช่ห้องเชือดของนิวเคลียร์
ใช่ก็เลยมีการออกมาเปิดเผยว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
โดยรวมๆนะเอารวมๆก่อนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วในเหตุผลที่เลิกรากันเนี่ยก็มาจากหลายๆเรื่องคือมันเป็นปัญหาแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสะส่ม
ใช คือจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้ก็ยังรักกันอยู่แหละ
ใช่แต่ว่าก็คือมันมีหลายอย่างที่แบบเขาเรียกรุมเร้าเข้ามาปัญหาหลายอย่างแบบเล็กๆน้อยๆอะเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรอะจากแฟนเนาะมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยพออยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรอะไรมันไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอก
ค่ะ ใช่ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เหมือนกับว่าต้องมีการเลิกรากันไปแต่ทั้งนี้ก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยในเรื่องของช่วงแรกๆที่เลิกกันดีเจเพชรจ้าเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะว่าถ้าใครมาจีบคุณนิวเคลียร์เนี่ยเอาเรื่องแน่นอนนะ
แน่นอนแหละยังทำใจไม่ได้นะ
เพราะว่ารักมากเลยก็หวังว่าเฮ้ยอาจจะมีโอกาสกลับมาคบกันได้ไง
แหมก็เนาะ3 เดือน6 เดือน9 เดือน2 ปีก็แล้ว
ใช่แต่ว่าสุดท้ายก็คือมันยังไม่ได้กลับมาคบกัน
อาจจบจริงๆ
ก็เลยเรียกว่าปลงๆกันไปนะคะโดยช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับตัวเขาก็คือดีเจเพชรจ้าเองเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขา happy ได้อยู่ใกล้ๆคุณนิวเคลียร์ห่างๆแบบห่วงๆ
ก็ คือต้องบอกก่อนว่าเขาเลิกกันอ่ะตอนแรกๆอ่ะเขาเลิกกันจริงนะแต่ว่าเขายังอยู่บ้านเดียวกันอยู่
ใช่มันก็เลยเหมือนกับว่าก็ยังอยู่ใกล้กันบ้าง
ยังเห็นกันอยู่ไง
ใช่แต่ว่าก็แบบมีความห่างๆเล็กๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาว่าโอเคแต่สำหรับนิวเคลียร์เนี่ยคงยากซึ่งสาวนิวเคลียร์เนี่ยก็พูดต่อนะว่ายากจริงๆเพราะว่ามันคือบ้านของพี่เพชรจ้า
อืม ใช่ค่ะ
ทุกอย่างคือเป็นของพี่เพชรจ้าหมดแล้วคือเราเหมือนแบบจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยโอเคทีนี้ประเด็นเรื่องของ
อืม
unfollow ดีเจเพชรจ้าเนี่ย unfollow พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทของนิวเคลียร์หมดเลย
ก็แน่แหละคนเลิกกันเนาะไม่อยากจะไปส่องว่าเขาไปไหนอะไรมันคงเครียดอ่ะเออ
ใช่เหตุผลเหมือนที่คุณบอกเลยเขาเครียดจริงเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเห็นภาพอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าก็ยัง
ใช่
follow แค่คุณนิวเคลียร์เท่านั้นนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็มีการถามว่าอ้าวแล้วฝั่งคุณนิวเคลียร์ล่ะคุณอุ้มลักขณาเขาถามคุณนิวเคลียร์ล่ะส่องดีเจเพชรจ้าหรือเปล่า
ส่องดิ
ส่องดิก็ส่องสิ
เออ ส่องดิเออ
ก็แบบต้องมีการส่องกันบ้างจะไม่ส่องได้ยังไงนะคะก็เลยตอบว่าส่องค่ะทั้งนี้ประเด็นดราม่าเรื่องของสาวนิวเคลียร์แต่งตัวโป๊แล้วจนทัวร์มาลงช่วงนั้นอ่ะเนาะคือแบบหนักมากอันนี้ก็เรียกว่าเคลียร์กันแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันไม่ได้โกรธอะไรกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือเขาก็เข้าใจแหละว่าหวังดีเข้าใจว่าจะสื่อถึงเรื่องอะไรเขาก็เลยแบบเคลียร์กันเรียบร้อย
ใช่ ก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแหละด้านฝั่งนิวเคลียร์ก็เปิดใจเพิ่มเติมค่ะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังรักแล้วก็หวังดีนะแต่ว่าเมื่อหลายๆเรื่องเนี่ยมันแบบเริ่มสะสมอย่างที่บอกไปค่ะการแยกกันก็เลยเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างแล้วก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะว่าเรื่องการที่บอกมีข่าวลือบอกว่าเลิกกันเพราะเซ็กส์หรือเปล่าอันนี้เขาบอกเลยว่าไม่ใช่แน่นอน
อืม อืม ค่ะ ไม่น่าจะใช่นะพี่เพชรจ้าก็ดูแซ่บอยู
ดีเจเพชรจ้าบอกไม่ใช่แน่นอนตั้งแต่มีลูกเนี่ยโฟกัสกับลูกกับครอบครัว
่ อ่า ค่ะ
ก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่าก็คือเคลียร์ชัดนะทั้งคู่ก็ยังคงรักแล้วก็ห่วงใยกันเสมอแม้ว่าจะเลิกรากันไปแต่ว่าก็คงจะยังทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลน้องไทก้านะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนจริงๆต่อไปอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ
อืม